สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับร้าน KiKi four Shop เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิว Battle Spirit ที่เพิ่งออกใหม่นะครับผม ชุด ซี บี ยี่สิบเก้า นะฮะ อันนี้เป็นโคลัมโบ Gundam นะครับอ่า ซึ่งชุดนี้เนี่ยก็ตามหน้ากล่องเลยนะครับ มันจะมีเสริม ของอ่าหลักๆก็จะเป็น Wish for Mercury อ่าแม่มด แล้วก็จะเป็นของภาค ดับเบิล โอ อ่าอันนี้เป็นควอนต้านะครับผมก็จะเป็นภาคสองแล้ว อ่า จนจบภาคสองเลยก็คือจะมี เอ็กซ์ เอ็กซ์ ร่างควอนตัมเอลมาด้วยนะครับ อันนี้ก็คาริบานะฮะ แล้วก็จะมีเสริมบาบาทอสนะครับผมอ่าเป็นลูปัสเล็กนะฮะที่ชุดที่แล้วไม่ได้ออกมาเลยนะฮะบาบาทอส แล้วก็ยังไม่ทิ้งไฮนิวอ่านิว Gundam ก็มา ยูนิคอนอ่าอเวคนิ่งมาแล้ว อันนี้ได้ร่างสุดท้ายแล้วนะฮะเพเนโลเป้อ่าฮาซาเว แล้วก็ Gundam ซีดนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเสริมซีด น่าจะ ของ ทีมซีรีส์หลัก ชุดน่าจะชุดสุดท้ายแล้ว แล้วก็ชุดหน้าเนี่ยรู้สึกเขามีเหมือนกึ่งกึ่ง spoil มาแล้วว่าจะเป็นของภาคอ่า Freedom อ่าภาค The Movie Gundam Seed Freedom ที่เป็น The Movie ที่จะออก ปีหน้านะครับผมอ่า ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งอันนั้นรู้สึกจะเป็นชุดเอ็กต้า ชุดนี้ก็น่าจะจบของภาค Seed Destiny แล้วนะครับ ที่เป็นภาค ที วี Series ปกติ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหนึ่งบล็อกมีอะไรบ้าง จะเปิดแค่บล็อกเดียวนะครับ อ่าเปิดมาปุ๊บ ก็เป็นซองเหมือนแค่แค่ topper ก่อนเลย หนึ่งซอง แล้วก็ตามด้วย ชุด booster อุ้ยโทษครับ เผื่อไปลากกล้องมาด้วย อ่าจำนวน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองนะครับ อ่าก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเขามาเปิดทีหลัง เปิด booster กันก่อนเลย ไล่ทีละซองเลยมาดูกันว่าบอกหนึ่งสองหนึ่งให้อะไรกันบ้างครับ เปิดมาใบแรกก็ Aerial อ่าข้อสาม common หนึ่ง สองเราแฟกสาม สี่ common ห้าใบอ้าว เปิดมาก็เป็น X Secret เลย Secret Aerial อันนี้คือ Secret นะครับผมแต่บอกตรงๆว่าผมไม่ค่อยชอบนะ มันดูแบบแบบ ตัดมาเอียง แต่ก็โอเคฮะเปิดมาปุ๊บเป็น secret เลยเอา ใบแรกสองแรก มาต่อกัน หนึ่ง สามสี่ อ่า common สี่ใบห้าใบ อ่าอันนี้เป็น ตัว buddy อ่า ซี เอ็กซ์ อ่า อ่าคุณจะแบตก็โลรถครับ อันนี้เป็น ซี เอ็กซ์ นะฮะ ตัว buddy ใหม่นะครับผม เป็นรีฟิล์มนะ หนึ่งสอง อ่านี่ ดับเบิลโอไลเซอร์นะครับผมไอที่ใช้ตะปีกรเทียมนะ ที่เป็นภาคต้นของ ที่เป็นตัวเริ่มต้นของภาค ดับเบิลโอควอนตัมนะครับภาคสองหนึ่งสองสาม สี่ ห้า ก็คือ common ห้า แล้วก็สุ่มเอาระหว่าง M กับ R แล้วก็ X T Secret หนึ่งสองสามสี่ อ๋ออันนี้ R สองใบ R เป็น R นี่ M หนึ่งสองสาม สี่ ห้า อ่าอันนี้เป็น X นี่คาริบานะครับ นี่คาริบามาแล้ว หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็หัว R แล้วก็ R หนึ่งสองสามสี่ M ก็คือถ้าออก M หรือ X หรือ Secret นี่ก็คือจะได้ Common ห้าใบนะครับผมเท่าที่ดูต่อซองนะแต่ถ้าได้ Common แค่สี่ใบก็ตีไปเลยว่า R สองใบนะฮะ แน่นอน หนึ่งสองสามสี่ อ่าอันเนี้ยคือมีลุ้น M หรือ X หรือ Secret นี่ X Freedom Meteor เก่งมากนะครับใบนี้ แต่ว่าเก่งเลย X สองใบแล้ว หนึ่งสองสามสี่ นะอันนี้ก็ลุ้นเนี่ย M ครึ่งทางละสิบสองละ หนึ่งสองสามสี่ อ่าอันนี้หัว R สองใบชึบชึบ อ่าหัว R จริงด้วยสองใบ ภาพอาจจะไม่ชัดหน่อยนะฮะรอบนี้ว่ากล้องไม่พร้อมแต่เริ่มถ่ายไปแล้วลืมดูแบบขอโทษด้วยครับ หนึ่งสองสามสี่ อ่าสองใบแน่นอนอ่า หนึ่งสองสาม อ่านี่รุ่น สี่ ชึบ X อ่า เพเนโลเป้ มาสเวแฟช X มาสามใบแล้ว งานนี้ก็เก่งหนึ่งสองสามสี่ขอ R สองใบ ตึ๊บ อ่า เซเซนะลังเอล อ่า เกแฮมนะฮะ เกแฮมอันนี้จริงๆควรอยู่ side story อันอื่นนะ แต่อันนี้มีเหมือนแซมแซมมาให้ด้วยเพราะว่านายาเซซุนะเป็นเอลไปแล้วอ่ะ มันจะมี side story ที่เป็นเกแฮมเป็นคนขับเอ็กเซียต่อนะครับซึ่งเป็นเอ็กเซีย กึ่งกึ่งเอ็กเซียเอลนะ เป็นเอ็กเซียอเวอร์แลนทู อันนี้เราซึ่งเกแฮมเป็นคนขับรับช่วงแทนเซซุนะเลียว เอ็ม ก็เหมือนกับมีการเชื่อม side story มานิดนึง บอกว่าเดี๋ยวอาจจะมีของขายใหม่ ทำมาเหมือนชุดของฟรีดอมที่จะออก อ่า X Double O Quantum เท่นะผมชอบ จริงๆผมไปเห็น เอ ดี ซี มาแล้วผมว่าผมชอบรูปสีอ่ารุ่นธรรมดามากกว่า เอ ซี มันเป็นเหมือนกับแบบกำลังเปิดโหมดคุยกับเอลอ่ะ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าสองใบ นี่ก็อาสองใบ ไก่เร็ว หนึ่งสองสามสี่ อ่าก็อาสองใบ อ่า อา หนึ่ง เอฟ หนึ่ง อืมแกนวอล์กใหม่ อ่าของภาคชาเคาน์เตอร์ก็ได้แกนวอล์กมาเพิ่ม ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี หนึ่งสองสามสี่ อ่าเวทเทพเวทเทพ แล้วอ่าอ่าเมื่อกี้ซองสุดท้ายหมดแล้ว แล้วก็มาดู topper มาดูซิจะเป็นอะไร ชึบ อ๋อเป็นพวก Diamond War อ่า Diamond War รีนะครับอันนี้ของภาควิงเนี่ยอืม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจบบล็อกหลักของภาคฟรีดอมของอ่า Gundam Seed แล้วจะเป็นอะไรนะฮะ เพราะมันชอบอยู่สีเดียวกันนะฮะไอ้ไอ้ไอ้วิงกับไอ้ Gundam Seed เนี่ย โอเคงั้นมาดูกันว่า บล็อกหนึ่งได้มั่งอ่ะอันนี้ของผมออก Secret หนึ่งใบ นะเป็น Aerial ซี เอ็กซ์ หนึ่ง X ออกมาสาม เอ้ย X ออกมาสี่ X สี่ M หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไป อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดใบ แล้วก็สุ่มหลังกล่องหนึ่งใบ อ่าที่เหลือ common อีกเพียบไปหมด ก็โดยประมาณคร่าวๆประมาณนี้ขอบคุณครับ